อยู่นี่ เที่ยง ธรรมอยู่นี่เที่ยงธรรมขอให้ท่านมีสุขภาพสมบูรณ์สาธุ
เห็นว่ามีเสื้อผ้าชุดเดียวเหรอ
ค่ะรองเท้าก็มีคนละข้างบางทีฝนตกก็ขายไม่ได้ก็เก็บของใส่ถุงนั่งรถกลับบ้านพอฝรั่งเขากินเหลือหลานก็ไปเก็บมากินค่ะ
เก็บเศษกระดูกไก่
ค่ะ
ที่เขากินเหลือ
ค่ะถ้าปู่เขาอยู่เขาก็ยังช่วยแต่ตอนนี้ปู่ก็ไม่อยู่แล้วเราก็ต้องเป็นเสาหลักให้หลาน
ผมได้มีโอกาสดูรายการปัญญาปันสุขของลุงปัญญานะครับเพลินได้เห็นเรื่องราวของสามชีวิตคุณยายนะครับแล้วก็เด็กตัวเล็กๆทั้งสองคนนะครับที่กตัญญูนะครับเดินขายของช่วยคุณยายหาเงินเลี้ยงชีวิตอยู่ในมหานครนะครับท่ามกลางแสงสีที่กรุงเทพเด็กตัวเล็กๆทั้งสองคนนี้ครับชื่อน้องอันอันและก็น้องอั่งเปานะครับทั้งคู่อายุไม่ถึงสิบขวบแท้ๆครับแต่เธอทั้งสองคนไม่เคยได้ใช้ชีวิตเหมือนเด็กทั่วไปตกเย็นจะต้องมาช่วยคุณยายที่ป่วยเป็นโรคประจำตัวและสุขภาพไม่แข็งแรงครับเดินกระเพกกระเพกขายของ gift shop ริมถนนที่ซอยคอบอยครับนี่คือภาพสะเทือนใจมากๆและนี่คือเหตุผลครับที่ผมอยากลงพื้นที่ไปช่วยคุณยายและหลานกตัญญูทั้งสองคนก็คือน้องอันอันและน้องอั่งเปาครับ
ยายติ๋มเนาะผมเรียกคุณยายติ๋มได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ยายติ๋มเลี้ยงหลานทั้งสองคนด้วยตัวเองเลย
เลี้ยงด้วยตัวเองค่ะสองคนที่จะต้องดูแลเลี้ยงกันเพราะถ้าเอาทิ้งไว้ก็ไม่รู้จะให้ใครดูแลพอย่ามาขายของก็ย่าขอมาด้วยถามว่าหนูไม่อยากไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆเหรอถ้าหนูวิ่งเล่นแล้วย่าไปขายของคนเดียวถ้าเกิดย่าล้มมาแล้วใครจะดูแลย่าหนูไปขายของช่วยย่าหนูจะได้มีตังค์ไปโรงเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ย่าติ๋มอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ห้าเก้าค่ะ
ย่าติ๋มมีลูกชายถูกไหม
มีลูกชายค่ะ
ลูกชายก็คือพ่อของ
น้องอันอันกับน้องอั่งเปา
แต่ว่าโชคร้ายพ่อเขา
ไปโดนจับค่ะแล้วตอนนี้ก็หาเลี้ยงน้องอันอันไปก็ปู่ก็ถ้าปู่เขาไม่เสียปู่เขาก็จะช่วยมาขายของเลี้ยงหลาน
บ้านเราอยู่ที่
พระประแดงค่ะ
แต่ต้องนั่งรถมา
นั่งรถแท็กซี่มาขายของ
หอบหลานๆทั้งสองคนมา
ค่ะ
ขาย gift shop ข้างถนนเข็นกันย่าหลานทั้งสองคนกระเตงกันไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะกระเตงกันไปแล้วก็กระเตงกันมาก็ขายไปก็ใช้ไปเพื่อให้หลานมีไปกินโรงเรียนค่ะถ้าเราไม่ขายเราก็ไม่รู้จะไปทำอะไรขาก็ไม่ดีอายุเราก็มากแล้วแล้วตอนนี้ปู่เขาไม่อยู่ก็ต้องดิ้นรนเลี้ยงหลานถ้าปู่เขาอยู่เขาก็ยังช่วยแต่ตอนนี้ปู่ก็ไม่อยู่แล้วเราก็ต้องเป็นเสาหลักให้หลาน
มาทุกวันเลยไหมครับ
ไม่ทุกวันค่ะมาเสาร์อาทิตย์วันธรรมดาน้องเขาจะเรียนมาขายอาทิตย์หนึ่งจะได้มีเงินให้น้องเขาไปโรงเรียนและเสาร์อาทิตย์หนึ่งก็ถึงจะออกดีถ้ามาทุกวันทุกวันก็ไม่ไหวขาก็ไม่มีแรงบางทีปวดขาก็ไม่ได้มาขายของบางทีหลานหิวขนมก็ต้องไปให้เป็นพอเราหายปวดขาเราออกมาขายของเราถึงจะเอาไปใช้หนี้เขา
แล้วตอนนี้อาการที่ป่วยอยู่คุณของคุณย่ามีอาการอะไรบ้างครับ
กระดูกทับเส้นและบางทีถ้าเดินมากๆขาก็จะไม่มีแรงบางทีก็ล้มหลานถึงเป็นห่วงถึงจะต้องขอมาด้วยธรรมดาวัยอย่างเขาเนี่ยจะต้องไปวิ่งเล่นแต่เขาเป็นห่วงย่าเขาก็เลยขอย่ามาด้วย
อืม
เข้าใจแล้วเมื่อกี้เห็นย่าแกเดินมาแล้วก็กระเพกกระเพกมาตลอดทาง
ครับ อ่า แล้วก็ต้องเดินทางมาไกลจากที่บ้านด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
จากพระประแดงเพื่อจะมาขายของที่นานาโอ้โหไกลมากนะ
ค่ะ
ไกลมากไกลมากอันอันอายุเท่าไหร่ลูก
อายุ เก้าค่ะ
เก้าขวบเหรอครับเรียนอยู่ปอะไรลูก
ครับ
ปสามค่ะ
ปสามเนอะโอ
อืมอืม
เค แล้วน้องสาวอะลูก
อายุแปดค่ะ
แปดขวบ
เก้ากับแปด
น้องอั่งเปาใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
น้องอั่งเปาเดินขายของกับย่าแบบนี้ตลอดเลยเนอะ
ค่ะ ตลอดเลยค่ะ
สงสารย่าไหมย่าขาเจ็บ
สงสารค่ะ
ย่าลำบากไหมลูก
ลำบากค่ะ
เล่าให้ลุงป๋ากับลุงยุงฟังนิดนึงว่าเวลามาขายของเนี่ย
อืม อืม
ขายกี่โมงถึงกี่โมง
มาเที่ยงเที่ยงบ่ายบ่ายค่ะ
กลับบ้านดึกไหม
ไม่ค่อยดึกเท่าไหร่ค่ะ
จนกว่าจะหมดเหรอยาย
ไม่ค่ะกลับประมาณสามสี่สี่ทุ่มอะค่ะ
สามทุ่มสี่ทุ่ม
ค่ะ
ผมถามนิดนึงยายเด็กคนอื่นเนาะเขานอนทำการบ้านเขานอนดูการ์ตูนเขานอนดูทีวีหลานๆเราไม่ได้มีแบบนั้น
ค่ะ ไม่ดูค่ะ ค่ะ
มีเวลาไปเล่นบ้างไหมลูก
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเวลาไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนๆเลย
แล้วเอาตรงๆเขาอยากมาไหมเนี่ย ยาย
เขาว่าอยากมาถ้าย่ามาเขาจะเป็นคนขอมาย่าบอกว่าไม่ต้องมาอยู่บ้านก็ได้บอกถ้าหนูพวกหนูไม่ไปแล้วเดี๋ยวถ้าย่าล้มแล้วจะทำยังไงไปช่วยย่าขายจะได้มีตังค์ไว้ไปโรงเรียนแล้วก็กินขนม
อืม
ย่าผมถามหน่อยหลานๆเนี่ยโตขึ้นทุกวันเนาะไปโรงเรียนต้องกี่วันหนึ่งกี่บาทให้ค่าขนมเขา
อ่ะ คนละสามสิบค่ะ
คนละสามสิบบาท
ค่ะ
ต้องมีข้าวกลางวันเนาะ
ค่ะ
ไปกินข้าวที่โรงเรียนจะไม่ลูกไปซื้อข้าวที่โรงเรียนกิน
ค่ะ
แล้วเวลาไปโรงเรียนใครไปส่งลูก
ปั่นจักรยานค่ะ
ปั่นจักรยาน
อ๋อปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานไปสองพี่น้อง
ค่ะ
โอ้จักรยานที่คุณลุงปัญญาให้เหรอ
ค่ะ
อ๋อ
เก่งมากเลยเก่งมากเลยลูก
ไกลไหมอะลูกจากบ้าน
ไม่ค่ะ
โรงแรมวัดบ้านแหลมนะครับ
เอ่อโรงเรียนวัดแหลมค่ะ
โรงเรียนวัดแหลม
ค่ะโรงเรียนวัด
อยู่ไกลจากบ้านเยอะไหมครับคุณย่า
เอ่อประมาณสามสี่ป้ายรถเมล์ได้ค่ะเขาปั่นจักรยาน
สี่ป้ายรถเมล์ก็ไกลนะสำหรับเด็กปั่นจักรยาน
เขาปั่นซอยเล็กค่ะเพราะว่าถนนใหญ่ย่าบอกอย่าปั่นออกไปนะเพราะก็จะมีถนนเล็กอ่ะไว้สำหรับตอนน้ำท่วมแล้วคนเขาก็จะเดินเส้นทางนั้นแต่รถใหญ่เนี่ยจะไปไม่ได้ก็จะให้น้องเขาไปเส้นนั้นเพราะว่ามันไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ถ้าย่าจะไปเองย่าก็กลัวเดี๋ยวก็ขี่จักรยานพาไปลงคลองเพราะมันเป็นซอยเล็ก
อ๋อ ครับ อืม อืม
ย่าครับผมถามหน่อยมาเข็นขายเนี่ยสิ่งที่ย่ามาขายก็จะเป็นของเล็กๆน้อยๆยี่สิบบาท
ทุกอย่างยี่สิบบาทค่ะ
ทุกอย่างยี่สิบบาท
ค่ะ
เคลื่อนที่
บางวันขายไม่ได้เลยนี่ได้กี่บาท
สองสามร้อยค่ะบางทีฝนตกก็ขายไม่ได้ก็เก็บของใส่ถุงนั่งรถกลับบ้าน
แค่ค่ารถมาก็ไม่คุ้มแล้วนะยาย
ค่ะแต่ก็ต้องมาเพราะถ้าไม่มาเดี๋ยวหลานก็จะไม่มีเงินไปโรงเรียน
แล้วก็ย่ามีหนี้สินด้วย
ค่ะ
นอกจากต้องหาเงินมาส่งให้หลานๆมีค่าข้าวไปกินข้าวแล้วเรามีหนี้สินด้วย
มีเพราะว่าซื้อบ้านกลางเก่ากลางใหม่เนี่ยแบบบ้านจะพังไม่พังแหล่แล้วอ่ะเพราะว่าที่เราอาศัยอยู่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาคืนเมื่อไหร่เราก็ตัดสินใจซื้อก็เขาขายหมื่นกว่าบาทป้าก็
หมื่นกว่าบาท
ผ่อนไปเพราะว่าบ้านมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะดิบดีแต่ก็พออาศัยนอนกันได้ไปวันๆ
สมมติว่าขายไม่ได้เนี่ยแล้วเรากินอยู่ยังไงเวลาเราขายไม่ได้
ไม่ค่อยมีก็ไปซื้อโครงไก่มาทำกระเทียมพริกไทยมั่งทำพะโล้กินกันมั่งสามคนย่าหลานแต่ก่อนปู่เขาอยู่ก็อยู่ด้วยกันกินด้วยกันกินง่ายตอนนี้ปู่เขาจากไปแล้วก็ต้องอยู่ให้ได้เป็นเสาหลักแทนปู่
หลานๆดื้อไหมครับ
มีบางครั้งค่ะตามภาษาเด็กอะค่ะ
ตามภาษาเด็กว่าห
ค่ะ
แต่ผมว่าเขาตาแป๋วเลยนะ
แต่ว่าเด็กอายุแค่นี้มีจิตสำนึก ในการช่วย พ่อแม่ดูแลผู้ใหญ่
อืม
ก็ถือว่าดีมากแล้วจริง
วันนี้ย่ายังเดินขายของได้แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะส่งเสียหลานได้ขนาดไหน
ถ้าเกิดก็ถึงพยายามไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าจะเป็นอะไรตอนเนี้ยอย่าเพิ่งเป็นเลยขอให้หลานโตอีกหน่อยให้พ้นปากเหี่ยวปากกาแล้วจะเป็นอะไรก็ไม่ว่าถ้าเกิดเราเป็นอะไรมาตอนนี้เป็นห่วงแต่หลานเนี่ยจะอยู่กับใครพ่อเขาก็ไปมีครอบครัวใหม่พอเขาพ้นโทษออกมาแม่เขาก็ไปมีครอบครัวใหม่เขาก็ไม่ได้มาส่งเสียอะไรอย่าเพิ่งเป็นอะไรตอนนี้เลยขอให้หลานโตอีกหน่อยให้เขารู้อีกสักหน่อยจะเป็นอะไรก็จะไม่เสียใจเลยตอนนี้เป็นห่วงหลานสองคน
เคยไม่มีเงินสุดทั้งบ้านเลยเหลือเศษเงินกี่บาท
สิบกว่าบาท
หาเศษตังค์ทั้งบ้านมีอยู่สิบกว่าบาทแล้ววันนั้นกินอะไร
ซื้อมาม่ามาต้มแล้วก็กินข้าวเย็น
เอาข้าวใส่มาม่าให้มันเค็มๆแล้วกินกันยายหลาน
ค่ะ
มันไม่มีขนาดนั้นเลยใช่ไหมยาย
ค่ะถ้ายามเราฝนตกฟ้าร้องย่าออกขายของไม่ได้บางทีก็ต้องกินอย่างนั้นบางทีก็ซื้อซี่โครงไก่แล้วก็รวนเอาไว้กินสองวันสามวันก็กินกันได้เอ่อทำกระเทียมพริกไทยมั่งแล้วก็พะโล้ซี่โครงไก่มั่งหลานชอบ
เค เอฟ ซี เคยไปกินไหม
ค่ะ
ไม่เคยกินเหรอลูกโอ้ย
เราเนี่ยเลี้ยงตัวเองก็ยังลำบากเลยคุณย่าก็ขาเจ็บ
ค่ะ
คุณย่าก็แก่แล้วด้วย
ค่ะ
ทำมาหากินก็ลำบากอยู่แล้ว
ค่ะ
แถมมาเสียสามีด้วย
ค่ะ
ถ้ามีใครเขามาขอหลานไปอยู่ด้วยเอาไปจากอกเราเนี่ยเรายอมไหม
ไม่ยอมค่ะเพราะเลี้ยงมาตั้งแต่แบบเบาะลำบากมาด้วยกันจนถึงทุกวันนี้จะมีจะจนก็จะเลี้ยงเขาจนฝ่าเราไม่มีชีวิตอยู่แล้ว
ถ้าลุงยุงกับลุงป่าเนี่ยเอาหนูไปอยู่ด้วยไปอยู่กับลุงยุงเนี่ยมีโรงเรียนมีขนมกินทุกวันมีทีวีดูมีการ์ตูนดูไปอยู่กับลุงยุงไหมลูก
ไม่ไปค่ะ
ไม่ไปอ่ะลูกเขารักย่าเนาะ
ค่ะ
เลี้ยงเหมือนลูกเลยย่าก็คือแม่เลี้ยง
ก็เป็นทั้งพ่อทั้งแม่ให้เขาวันพ่อก็ไปโรงเรียนเขาก็ไหว้ย่าวันแม่ไปโรงเรียนเขาก็ไหว้ย่า
อ๋อนี่คือวันพ่อวันแม่เนี่ยคือเขาไม่มีพ่อมีแม่เราเนี่ยไปโรงเรียนแทน
อ่าเขาว่าพ่อแม่ไปทำงานยังไม่กลับเขาก็ไหว้ย่าก็ถึงได้ผูกพันกับย่า
ลุงยุงขอโทษนะที่มาทำให้หนูเศร้านะลุงยุงขอโทษนะคนรู้เนาะย่ารักหนูขนาดไหนและหนูรักย่าขนาดไหนเวลาเดินขายเนี่ยมีใครเขาว่าหรือตำหนิย่าไหม
ค่ะมีแต่เขาสงสารบางทีก็ถามว่ามายังไงกันเราก็บอกว่านั่งรถมาเขาถามว่าอยู่ไกลไหมก็บอกว่าอยู่พระประแดงแล้วทำไมต้องมาขายเขาบอกก็บอกเขาว่าถ้าไม่ขายก็ไม่มีเงินที่จะซื้อให้หลานกินให้หลานไปโรงเรียนเพราะอายุอย่างป้าเนี่ยไม่มีโรงงานไหนเขารับก็ต้องพาหลานมาขายบางทีเขาสงสารเขาก็ช่วยซื้อ
เขากตัญญูยังไงบ้างเล่าให้ผมฟังหน่อยหลานสองคนนี้เห็นว่าน่ารักมากเลย
พอกลับจากโรงเรียนเขาจะถามว่าย่าหุงข้าวเลยไหมบอกย่ายังไม่ได้ล้างหม้อเขาก็จะเก็บหม้อเก็บถ้วยเก็บชามไปล้างคนหนึ่งคนน้องล้างถ้วยล้างชามคนพี่จะฝาดบ้านถูบ้าน
อืม อืม
เห็นว่ามีเสื้อผ้าชุดเดียวเหร
ค่ะรองเท้าก็มีคนละข้างหมาคาบไป
อย่าจ๋าวันนี้เราทั้งสองคน
ครับ
เราจะหาทุนการศึกษาให้หลานกันเดี๋ยวเราจะไปไลฟ์สดกันจะมีลุงป้าน้าอาพ่อแม่อีกเยอะเลยแล้วเขาเห็นว่าหลานๆเนี่ยเหมือนลูกหลานเขา
ระหว่างทางที่เราเดินนะครับผมอยากถ่ายทอดชีวิตของคุณยายนะครับแล้วก็หลานๆทั้งสองคนอยากให้คุณเห็นครับเวลาที่เด็กๆทั้งสองคนมาเดินขายของกับคุณยายเนี่ยไม่ได้ขายง่ายๆครับเพราะนี่คือย่าน entertainment ครับบอกเลยครับว่าการจะขายของ gift shop เหล่านี้นะครับเป็นการขายของที่ยากมากๆเพราะตรงนี้เป็นย่าน entertainment ครับเป็นย่านของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวกันบอกตรงๆครับน้อยคนนักที่จะซื้อ gift shop ของ คุณยายครับแต่ในดีมีร้ายในร้ายก็ยังมีดีครับในซอยคอบอยนี้นะครับก็จะมีคนใจดีมากมายนะครับที่ยังเห็นและเวทนาหลานๆเนี่ยก็ช่วยซื้อของ gift shop ช่วยอุดหนุนนะครับนักท่องเที่ยวบางคนมอบเงินนะครับให้กับหลานๆเป็นกำลังใจให้อยู่หลายต่อหลายคนครับเด็กทั้งสองคนเดินใส่ชุดนักเรียนนะครับแล้วเดินช่วยคุณยายขายริมฟุตบาทต้องตากแดดตากฝนต้องเดินผ่านหลุมขรุขระเพื่อให้ได้มีกินไปวันต่อวันผมเห็นภาพนี้นะครับได้ลงไปสัมผัสเองจึงรู้ว่าสามชีวิตนี้ช่างลำบากนะครับดังนั้นสิ่งที่ผมทำได้ณตอนนี้นะครับผมขออนุญาตขอนำเหรียญวัตถุมงคลของหลวงปู่พระมหาศิลาเป็นเหรียญที่ผมและพี่อาจารย์ป๋าเก็บรักษาไว้เป็นของส่วนตัวนะครับขอนำเหรียญเหล่านี้ให้พี่น้องลูกเพจประมูลครับแล้วก็ขออนุญาตนำรายได้ทั้งหมดมอบให้แก่น้องอันอันและน้องอั่งเปาและนี่คือภาพการประมูลในวันนั้นครับ
เหรียญหลวงปู่ศิลาซึ่งผมเก็บไว้ส่วนตัว
ครับ
เป็นเหรียญยอดเศรษฐีนะครับ
สวยมาก
เป็นเนื้อทองแดง
เนื้อทองแดง
นะครับ เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนผมขอนำวัตถุมงคลส่วนตัวเหรียญนี้
ครับ
มาประมูล
อืม
แล้วช่วยหลานๆทั้งสองคน
ครับ
จบที่กี่บาทก็ไม่เป็นไรครับ จบกี่บาทจะกี่พันกี่หมื่นบาทไม่เป็นไรแต่ขอทุกบาททุกสตางค์คุณได้ร่วมบุญกับผมและเดี๋ยวผมส่งพระไปให้คุณ
ถูกต้อง
นะครับ ขออนุญาตเริ่มประมูลที่ศูนย์บาทแล้วทุกบาททุกสตางค์เดี๋ยวเราจะช่วยหลานๆกันนะครับ
เจนนี่หลิม สองพันห้าร้อยนะครับ
พี่เจนนี่หลิมขอบพระคุณมากครับสองพันห้าร้อยครับสุกัญญา
ขอบพระคุณมากนะครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าบาท
ย่าจ๋ามี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้ว สองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทผมขออนุญาตนะครับจบการประมูลที่พี่ธนพรครับและขอให้พี่ธนพรครับโอนทั้งหมดที่บัญชีของคุณย่าติ๋มทั้งหมดครับขอบคุณอนุโมทนาบุญมาก
อืม มีคุณพี่นัทสุชัญญามา สองหมื่น
ครับ
ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณที่ร่วมบุญกัน
ขอบคุณนะครับที่ร่วมบุญกันนะครับแต่ว่าขออนุญาตเนอะ
ขออนุญาตพี่ทิตาพร
ใช่ครับเพราะว่าชนะมาที่ สองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับ
นะครับนะครับลูกอืม
แต่ว่าถ้าพี่นัทอยากได้ผมไปหาอีกเหรียญหนึ่งให้ได้นะครับ
ได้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 
แต่ว่าถ้าพี่นัทอยากได้นะพี่นัทแจ้งนะครับผมขออันเนี้ยเดี๋ยวผมเอาให้อีกหนึ่งเหรียญ
ครับ อ่าโอเค
ส่วนตัวของผมเลยแต่ว่าพี่นัทพี่เขาชื่ออะไร
พี่นัทสุชัญญา
พี่นัทสุนันดาสามารถโอน สองหมื่น บาท
ได้เลย
ให้หลานได้เลยให้ให้คุณย่าได้เลยแล้วเดี๋ยวผมส่งไปให้
ได้เลย ได้เลย อ่าโอเค
ได้ไหม
ได้ไหมเออ
ถ้าได้บอกได้นะครับวันนี้ถ้าได้นะครับถ้าพี่นัทบอกว่าได้ตอนนี้พี่ทิตาพรเมตตาหลานๆแล้วก็เมตตาคุณย่าแล้วนะครับทั้งหมดจะเป็นแปดหมื่นขอโทษครับไม่ใช่แสนโทษทีนะจะเป็น
ก็จะเป็นแปด
แปดหมื่น กว่าบาท
แต่เรายังไม่ได้ไปดูเงินที่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องบริจาคมา
ใช่ ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะเช็คยอดให้ดูเลย
พี่นัทบอกได้ใช่ไหมครับ
สาธุ
ป้าจ๋าตอนนี้มีทั้งหมด แปดหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทพี่นัทเดี๋ยวผมส่งไปให้
น้องขอบพระคุณขอบพระคุณลูก
กราบหัวใจกราบหัวใจกราบ
ไหว้ พี่นัทสุชัญญานะครับน้องๆขอบพระคุณจากใจนะครับพี่นัทสุชัญญา
ผม ผมกราบทุกคนริมฟุตบาทแบบไม่อายใครเลยกราบขอบคุณครับกราบทุกคนพี่น้องทุกคน
ขอบคุณลูกขอบคุณพี่
ขอบคุณพี่นัทสุรัญญานะครับขอบคุณพี่ตาขอบคุณนะครับทุกๆคนที่ร่วมประมูลจะหลักร้อยจะหลักสิบจะหลักกี่บาทก็ตามขอบคุณจากหัวใจ
แม้แม้แต่หลักแม้แต่หลักบาท หนึ่งบาทห้าบาทเก้าบาทสิบบาทที่ทุกคนร่วมบุญมาเราก็ขอบคุณทั้งหมด
ขอบคุณค่ะ
ระหว่างทางครับเราได้เห็นภาพภาพหนึ่งคือหลานๆทั้งสองคนก็เดินนะครับริมฟุตบาทเดินช่วยคุณยายขายเหนื่อยมากครับแต่ก็เห็นนะครับว่าคุณยายประหยัดเงินมากๆทั้งสามชีวิตนี้นะครับต้องกินน้ำเปล่าซึ่งแบ่งกันกินทั้งสามคนครับบอกตรงๆครับเห็นภาพนี้แล้วสะเทือนใจมากๆลูกหลานของเราทุกคนนะครับกลับจากโรงเรียนก็จะมีข้าวกินมีขนมกินมีชีวิตที่ดีแต่ละหลานทั้งสองคนนี้ลำบากมากๆเงินในการไปซื้อข้าวสารยังไม่มีเลยดังนั้นเนี่ยเงินที่จะไปซื้อขนมเนี่ยคุณยายก็ไม่สามารถให้หลานๆได้ทุกวันครับแล้วคุณเชื่อไหมครับมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมรู้จากคุณยายแล้วผมสะเทือนใจมากๆก็คือหลานๆทั้งสองคนเนี่ยทั้งน้องอันอันและน้องอั่งเปาเนี่ยเขาเดินผ่านร้านฟาสต์ฟู้ดร้านเนี่ยนะครับเขามองไปเห็นลูกค้าในร้านนั่งกินอาหารกันอยู่เชื่อไหมครับว่าเด็กๆทั้งสองคนไม่มีโอกาสได้กินไม่มีเงินเข้าไปซื้อแม้กระทั่งไก่ทอดคุณเชื่อไหมครับว่าหลานๆทั้งสองคนนี้เคยเดินเข้าไปเก็บกระดูกไก่เก็บเศษอาหารที่ร้านร้านนี้นำกลับออกมากินข้างนอกครับ
ตอนนี้ยังขายไม่ได้เลยเข้าไปนั่งเออหลบไปนั่งตากแอร์ก็ได้แล้วหลานก็พอฝรั่งเขากินเหลือหลานก็ไปเก็บมากินค่ะ
เก็บเศษกระดูกไก่
โอ
ค่ะ
ที่เขากินเหลือ
ค่ะ
เอากลับบ้านไปกิน
มามานั่งกินตรงนั้นเลยอะค่ะ วันเนี้ย
โอ้
พี่ยุงจะพาน้องๆ
ไม่ไหวอะย่า
ไปกินของที่ไม่เคยได้กินขอบคุณมากๆค่ะ
ลูก เดี๋ยวป๋าพาไปกินเต็มที่เลยวันนี้ ใช่ไหม
เก่งมากเก่งมาก
ทุกอย่างเลยลูก
มีทุกอย่างเลยลูก
เป็นโคเป็นไฟไก่ป๊อป
ไออันเนี้ยมีอย่างละอันไอนี่มีทุกอย่างเลยเออ
ชุดที่ดีที่สุดของร้านนี้จัดไป
อืม อืมผมเชื่อนี่คือเรื่องจริงเพราะหลานไม่โกหกไม่ได้มาเมค นี่คือชีวิตคนจริงๆนะพี่ป๋ารอนะ ไม่เคยได้นั่งตรงนี้เลยใช่ไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยเลยเนาะ
มีแต่ผ่านเข็นผ่านแล้วก็มอง
พี่ป๋าอยู่นี้เดี๋ยวลุงยุงไปยกไปยกไก่มา
ได้ได้
ทั้งหมดนี้ทั้งหมดนี้
อ่าเร็ว อ่าไหนหนูไม่เคยกินกินเลยลูก
อืม
ชิมเป็นไฟ
อ่า
กินเลยเดี๋ยวลุง
วันเนี้ยฮะคุณลุงเออหนูกินเลยคุณลุงยุงมาเลี้ยงเห็นไหม
กินเลยลูก อ่า
ทุกทีเคยเดินผ่านได้แต่มอง
เดี๋ยวซอส
ได้แต่มองบางทีหลานเข้ามานั่งเล่นก็เก็บเศษอะที่เหลือเหลือ
เอาลูกหยิบเลย
กิน เก็บเศษไก่ที่ฝรั่งเขากินเสร็จแล้วอ่ะ
ติดเสื้อแกหน่อย
อ่า กินวันนี้ได้กินสมใจแล้วค่ะ
ครับ
เออ
ดีมาก
ถ้าทางรายการคุณยุงไม่มา ช่วยก็คงจะไม่ได้กินอย่างนี้วันนี้ดีใจมากเลยไม่เคยยิ้มอย่างนี้เลย
น้องเอาซอสมาให้ขอบคุณนะ
โอ้เก่งมากเลยมาเดี๋ยวลุงลุงยุงทำน้ำให้กินนะ
เอา ลูกกินเลยลูกลูกกินของ
เดี๋ยวลุงยุงทำน้ำให้กินนะลูกเออ
เอาลูกกินของลูกเอง
มีแต่เดินผ่านเดินผ่านบางทีหลานเข้ามานั่งพอฝรั่งลุกไปก็ไปเก็บ
ลูกกินของลูกเอง
ไม่เคยได้กินเนอะ
เอา
ที่เหลือเหลือ
ไม่เคย
อืม
เศษ
ได้กินเนาะ
เป็นไงลูกเป็นไงอร่อยไหม
ไก่ก็กิน
อร่อยไหม
นักเก็ตอร่อยไหมคะ
เอานี่ต้องมา
อร่อยมาก
อ่าอร่อยกินเยอะแยะ
กินกับโค้กด้วยลูกนี่นี่ลูกมากินกับโค้ก
เนี่ยไม่เคยกินของดีๆกินที่โครงไก่ทอด
อืม
มามากแล้ว
นี่นี่
อันนี้ได้กินเนื้อไก่แล้ว
นี่นี่อันนี้ด้วยนี่นี่
อ่าอ่ากินกินกิน
เอานี้ด้วยนะลูกนะของหนูหมดเลย
อ่า
ทั้งหมดนี้ของหนูหมดเลย
อ่าขอบคุณก่อนขอบคุณค่าที่อ่าที่เนี่ย
ย่าครับย่ากินอันนี้ได้
อ่า
ย่ากินอันนี้ได้อ่าเพราะว่าไก่ย่ากินไม่ได้ พี่ป๋าและนี่คือความสุขคนเป็นพ่อแบบเนี้ยเขาอยากทำให้กับ
ใช่
แม้ไม่ใช่ลูกของเขาแต่เขารู้รู้สึกว่านี่เหมือนลูกเขา
นี่แหละก็คือลูกเรานี่แหละทุกคนก็เป็นพ่อแม่พี่น้องกัน
อืม อืม
เป็นญาติธรรมกัน
อืม เป็นไงดีใจไหมเต็มโต๊ะเลย
กินเลยลูก
ที่เลยลูกอืม
อืม เก่งมากเก่งมาก
อร่อยอ่ะ
เคยได้กินอย่างนี้ไหม
แล้ว อ
อร่อืยไหม
ม
ต้องขอบคุณ
คะอร่อยไหมคะ
ต้องขอบคุณ
เออกินเยอะๆนะครับ
ต้องขอบคุณพี่ป้าน้าอาที่เข้ามาช่วยหนู
อืม
อ่าต้องขอบคุณเขาด้วยเด็
กินเยอะๆลูกคุณป่าดีใจมากเลย
อืม ลุงป่าลุงยุงดีใจมากเลยเนาะ
เออใช่ใช่ดีใจมาก
คุณป่าเชื่อป่ะวันนี้เรากลับบ้านไปเราจะกินข้าวอร่อยมาก ผมกับป๋าเนี่ยกลับไปบ้านเนี่ยจะกินข้าวอร่อยมากเพราะอะไรรู้ป่ะป๋า เราได้เห็น คือเรากินเองอ่ะ มันไม่มีความสุขเท่านี้เว้ยเข้าใจป่ะ ความสุขของความสุขคือการได้เห็นคนที่มีความสุขชิ้นน้ำจิ้มปุ๊บอ้าวป้อนลุงป๋า
โอ้โหจิ้มสองอย่างเลยโอ้โห
ป้อนลุงป๋า ป้อนลุงป๋าลูก อ้ำเก่งมากว่าลุงป๋าด้วยขอบคุณลุงป๋าด้วยขอบคุณลุงป๋าด้วยขอบคุณครับคุณป๋าซื้อให้นะคุณยายดูแลหลานให้ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
ผมรู้ว่ายายรักหลานมากอยู่ละเลี้ยงหลานดีแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ขอให้คุณยายแข็งแรงแข็งแรงครับ
ค่ะขอบคุณมากเลย
ไปขอให้เป็นเด็กดีนะลูกนะไปเดี๋ยวเรากินกันขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ดูไลฟ์สดเรานะครับ
สำเร็จทุกคน
สำเร็จสำเร็จสำเร็จครับ
เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู
สุดท้ายแล้วบ๊ายบายกล้องไหมลูกไป บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายนะเดี๋ยวให้หลานๆกินแล้วนะครับ
และนี่คือความสุขที่ผมได้รับจากการลงพื้นที่ไปช่วยทั้งสามชีวิตในวันนี้เราจะไม่มีวันได้เห็นภาพความสุขแบบนี้เลยถ้าเราไม่ได้ลงมาสัมผัสด้วยตัวคุณเองครับนี่คือรอยยิ้มของความสุขรอยยิ้มอันไร้เดียงสาของเด็กๆทั้งสองคนและขอบคุณพี่ป้าน้าอาทุกคนมากที่ได้ช่วยหลานๆทั้งสองคนนี้ร่วมกับผมครับขอบารมีของหลวงปู่พระมหาศิลาจงดลบันดาลให้กับพี่น้องที่ใจบุญทุกคนที่ได้ช่วยหลานทั้งสองคนรวมทั้งคุณยายนะครับขอให้ชีวิตของคุณเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูขอให้คุณทำอะไรก็ตามก็มีแต่คนช่วยคนสนับสนุนและขอให้ทุกคนนะครับผ่านวิกฤตเศรษฐกิจตอนนี้ไปและพลิกชีวิตจากร้ายกลายเป็นดีขอบุญนี้จงดลบันดาลให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญครับอนุโมทนาสาธุกับทุกๆคนด้วยครับ